สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Ragnarok Online Classic นะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมพยายามอย่างหนักมาหลายวันนะครับ ตั้งแต่ตอนเซิร์ฟเปิดเลย ในที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้พบกับตัวละครในตำนานที่ผมเคยเห็นแล้วครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นั้นว้าวซ่ามากๆ ผมถึงกับลงทุนสร้างตัวใหม่หลายรอบเพื่อที่จะเข้ามาใน Training Ground นะครับใช่แล้วครับ เขาคือ Novice คนนี้นี่เอง เห็นไหม ตีมอนดอกละ 360 อ่ะคุณ มี Magnum Break มี costume มีสัตว์เลี้ยง และดูเลเวลของเขาคนนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมเห็นเลเวลครั้งแรกแล้วผมถึงกับตกใจเลย ไม่คิดว่าจะขึ้นมาสูงขนาดนี้ได้ภายในเวลาแค่เดือนเดียวนะครับ ก็ ต้องบอกว่า เนี่ยมีการ steal monster ก่อนที่จะฆ่ามอนอย่างเลือดเย็นนะครับตี double attack ดอกละ 750 มี Magnum Break มีการตีติดสถานะผิดปกติต่างๆนานา มีการ steal อย่างเป็นหลักเป็นเกณฑ์ก่อนที่จะฆ่ามอนตาม step รุ่นพี่เลย และเมื่อ SP หมดนะครับ ก็จะกลับมาคุยกับตัวละครเติมเลือดเติม SP และเลเวลของเขาก็คือ 63 นะครับ ซึ่ง ผมก็เดินดูเขาอยู่พักใหญ่เลย คือเขาจะตีดอกละ 800 อยู่แล้วครับ ก็แบบสงสัยมากว่าทำไมเขาถึงไม่ออกไปจากตรงนี้ ทำไมไม่ออกไปเปลี่ยนอาชีพ ทำไมถึงวนเวียนอยู่ในนี้ แล้วก็ตีมอนไปเรื่อยๆ ฟาร์มหาสตอกด steal ใส่เห็ดแดงเพื่อชิงสตอมาก่อนอะไรแบบนี้ ผมก็เลยทำการทักเข้าไปครับ ผ่านแชทส่วนตัว 11 นั่นเอง นาย ทำไมนายตีแรงจัง เขาตอบกลับมาอย่างไวเลยนะครับ แบบอุ้ยเนี่ยคนเล่นมือแน่นอนอยู่จอเราเลเวล 63 แล้วอ่ะเฮ้ยนายใส่อะไรอ่ะขอดูของบ้างได้ไหม ก็มาดูนะครับว่าเขาจะตอบว่าอะไร กดดูของก็ไม่เปิดให้ดูด้วยความลับครับโอ้โห ทำไมนายเลเวลเยอะจังเลยอ่ะเล่นมากี่วันแล้วเนี่ยอยู่มานานแล้ว ตั้งแต่เปิด เอาว่ะอยู่มาตั้งแต่เปิด เราอยากเวลเยอะๆบ้างแต่งตัวสวยจัง หาจากไหนเหรอ เสกมาว่ะเสกมาว่าซ่าน เสกให้เราบ้างสิ เดี๋ยวไม่ได้ อุ้ยของเดียวไม่ได้ซะด้วย เสกมาแล้วไม่แบ่งปันเพื่อนใน training ground หน่อยเหรอ นายเวลเยอะขนาดนี้ ถามจริง เคยเห็นบอทบ้างไหม เขาบอกว่าแบบนี้มีบอท ในนี้ 90% 90% อะไรวะ บอทอ๋อโอเคบอทอ่ะในนี้ 90% บอท จริงเหรอ ของใครอ่ะ รู้เปล่ารู้เปล่าบอทพวกนี้ของใคร จริงๆแล้วบอทพวกนี้เป็นของประธานบริษัทก็ไม่ใช่โทษโทษ จะรู้ไหมเอ้าไม่ใช่ของนายเหรอเราก็นึกว่าบอทนายในนี้แบบ เห็นบอก 90% เป็นบอทนึกว่าของนายซะอีก ลองซิปไปถามดู ทำไมนายไม่ไปเปลี่ยนอาชีพ จะแสงแตกในนี้เอาว่ามีคนอยาก99ใน training ground ว่า เก็บเวลวันหนึ่ง ถึง24ชั่วโมงไหม ถึงได้เวลขนาดนี้ มันเก็บเวลวันละ10นาทีมันไม่ได้หรอกเวล63เนี่ยจริงไหม3-4 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงจะได้เหรอวะมันน่าจะมีคูณมีกัมมี VIP มีมะละกอแน่เลย ขยันจัง เติม VIP ไหม เติมอ่ะ ว่าแล้ว ตัดเต็มมาบอกเลยคนคนนี้ อัดทุกอย่าง เฉลี่ยวันหนึ่งได้กี่เวล ฟาร์มเงินได้บ้างไหมเห็นมีการ steal สตรอเบอรี่ก่อนด้วยมันต้องรวย รวยแน่ๆวันหนึ่งตอนนี้20เปอร์ แม่งตีมอนแบบนี้ได้20เปอร์ต่อวันสุดยอดไปเลย ผมบอกเลยว่าคลาส3ผมก็ไม่ขยันขนาดนี้ <laughs> อย่างเดือด เวลตัวเดียวเหรอ หรือว่ามีตี้ ได้20เปอร์เลย แม่งตี้100จอป่ะวะเนี่ย ตี้แบบมีโนวิด12คนที่เลเวล60บวกตี้กันอยู่อะไรแบบนี้ร้องเลยนะแบบเนี้ย ไม่มีตี้ พูดเป็นเล่นไม่มีตี้โซโล่จน63หรือว่าตอนแรกมันมีตี้แล้วโดนแบนหมดแล้ววะเลยเหลืออยู่ตัวเดียว หยอกหยอกหยอกก็โดนแบนอะไรล่ะเขาออกไปเปลี่ยนอาชีพกันหมดแหละ เวล63จะเตี้ยบใครได้เอาว่ะ ตัวละครอีก99จอของนายล่ะ นึกว่ามีตัวอื่น ประมาณ100ตัว เลเวลแบบใกล้ๆกันอะไรเงี้ยสักแบบ50-60มีตัวเดียว เกินไปแต่ไม่เกินจริงใช่ไหมล่ะเรารู้ เห็นเล่นเหมือนบอทเลยหยอกหน่อยไม่เอาดีกว่าไม่เอา เห็น step การเล่น แล้วนับถือ มี steal ก่อน ฆ่าด้วย แต่แบบเจาะจงไม่ได้ครับคนเล่นมือเท่านั้นแหละครับเพราะว่า บอทเนี่ยมันโดนแบนหมดแล้วคนที่เห็นก็คือคนที่เล่นมือจริงๆไม่มีบอทหลงเหลือในเซิร์ฟนะครับ steal ไม่ค่อยติดแน่แหละ steal level 1ยังไงล่ะ ไอ้นี่ก็ตีแรงนะเลเวลแค่21เองอะ แม่งตีแบบ100บวกป้าบ ป้าบ ผมว่าไอ้ตัวนี้แม่งจะต้องเป็นไอ้โนวิด60บวกคนที่2แน่ๆเลเวล10 20กว่าละตี100บวกละ เฮ้ยแมงเขียวอ่ะ นายตีแมงเขียวไหวเปล่า โชว์หน่อยโชว์หน่อย อยู่ตรงไหน เฮ้ยตี2ทีว่ะ ไปเลยเดี๋ยวเดินไปหาเลยตีแมงเขียว2ที นี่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 เอาเลยแมงเขียวตัวนี้เลย เอาหน่อยเอาหน่อย โชกให้ติดสตันด้วยโชกเขาให้300โหตี2ที ติดสตันได้ด้วยเป็นไงล่ะใส่การลูกหมูนะครับทำเป็นเล่นไป ลูกหมูหรือเปล่าวะ หรือว่าดาบสตาร์ดัส สุดอ่ะเอาว่ะสุดด้วยว่ะอย่างเท่ เราไม่กวนละ เรานึกว่าบอท หยอกเขาหน่อยหยอกเขาหน่อยนึกว่าบอทรอดมานานมาก ถ้าบอทป่านนี้โดนแบนไปแล้วเอาว่ะใช่ไหม เกมนี้ไม่มีบอทหรอก เล่นมือกัน ทั้งนั้น ใครบอทก็โดนแบนไปแล้วใช่ไหมล่ะไม่งั้นนายไม่อยู่จนเลเวล60บวกหรอกเรารู้ อีก2ปีเข้ามาหาใหม่น่าจะ99เฮ้ยใช้เวลา2ปีเลยเหรอวะน่าจะไม่ถึงมั้งเดี๋ยวก็แบบ มีแบบคูณ200อะไรเงี้ยไหม โอเคก่อนแล้วกันโอเคไปก่อน <laughs> เอาแสงแตกมาอวดแบบยืนเรียง12ตัวด้วยนะ อย่าเอามาตัวเดียวครับมาทั้งทีมา12ตัวเลย ถ่ายรูปลงปกเลยไหมล่ะโนวิด99ใน training ground สุดยอด ตัวเดียวจะรอดหรือเปล่าใช่ไหมโดนแบนก่อนใช่ไหม นายจะโดนแบน หรือเกมจะปิดก่อน จะรอดูนะ ไม่โดนแบนหรอก แต่เกมอาจปิดก่อนเฮ้ย นายหมิ่น ค่ายเกม ระดับโลก เป็นไงล่ะ พิมพ์ไปแล้วก็ steal Blue Herb ไปด้วย กดพิมพ์ด้วยมือเดียวนิ้วเดียว สุดๆไปเลยสำหรับตรงนี้นะครับ ใครหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่า เฮ้ย ตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาเอาไอเทมมาจากไหน มีคลิปแมกนัม มีนู่นมีนี่ด้วยนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าจริงๆแล้วตัวละครโนวิดของผมที่ยืนใน Training Ground ตอนอัดคลิปนี้เนี่ย ก็มีใบคาฟ้าการ์ดนะครับ สามารถดึงของจากคลังคาฟ้ามาใส่ตัวได้ เพราะว่ามันแจกฟรีจาก Daily Login นั่นเองครับ แต่พอดีว่าผมไม่มีของใส่ก็เลยไม่สามารถที่จะเอาของมาอวดเหมือนกับโนบิทคนนี้ได้นั่นเอง ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าจริงๆแล้วมันมีแหละไอ้พวกโนบิทเลเวล 60 70 80 บวกใน Training Ground อะ ตีแมงเขียว one hit บ้าง 2 ฮิตบ้าง ค่าฟรีหลบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกด steal item steal สตรอเบอรี่รัวๆอย่างเงี้ยผมบอกแล้วว่ามันมี เพียงแต่ว่า คุณหาตัวพวกเขาไม่เจอแค่นั้นเอง และในที่สุดวันนี้ผมก็ได้เจอพวกเขาตัวเป็นๆแล้วนะครับผม เป็นยังไงล่ะ อย่าลืมเข้ามาทักทายคนดังแห่ง Training Ground ด้วยนะครับผมกับคุณโครมันยองนั่นเอง เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม